วีออสผ่อน ห้าพัน กับตัวนี้ปี สองพันสิบสี่ นะครับ วีออสปี สองพันสิบสี่ ผ่อน ห้าพัน นะครับ ดูชุดแต่ง ดูล้อแม็ก โอ้โห แม็กอย่างสวย สีอย่างสวยนะ เก็บงานอย่างดี นี่ดูครับ ภายในเป็น เป็นแผงกระจังหน้าค่อนข้างสวยนะ แผงประตูนะ แล้วดูนี่ น็อตเดิม แต่เขาเรียกตะเข็บข้างเดิม คือถ้าเกิดซื้อรถผมอ่ะ นี่คือรถบ้านนะครับ ก็คือจะได้สภาพนี้สวยๆไปเลยนะ ดูเก็บ ดูดิ โอ้โห ดูเบาะ ดูเบาะ สวย เห็นไหมครับ สวยมาก นี่เนอะ ดูตากล้องมา นี่ดูดิ รอยเมคอาร์ตเต็มเต็มนะครับ ขาดแม้แต่เม็ดเดียวผมก็ไม่ซื้อ เราไม่ซื้ออยู่แล้วนะครับ นี่ แล้วเป็นตัวไฟท้ายเชนแล้ว ก็จะ อ่า เซ็นเซอร์หลังสองจุด สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท หลังท้ายเดิม นี่ดู นะ เปิดฝาท้ายให้ดูนะครับ ค่อนข้างสวย สวยเลยแหละ ไม่ใช่ค่อนข้างแหละ แล้วดูยางเยิงนะครับ สภาพค่อนข้างสมบูรณ์ก็ แล้วราคานี้ก็ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทนะครับ จบ ดูแม็กนะครับ โอ้โห ห้าก้าน แม็กห้าก้านนะ ดูนี่ ใครจะเข้ามาดูรถ มาดูรถตัวจริงเข้ามาได้นะครับ ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีดาวอยู่แล้วนะจ๊ะ นี่เนอะ สุดในรุ่นนะครับ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ นะครับ คันนี้ก็มีการไมล์เท่าไหร่เนี่ย เลขไมล์กัน ไมล์เจ็ดหมื่น ไมล์เจ็ดหมื่นโล วีออสปีสิบสี่ ไมล์เจ็ดหมื่นโล ภาษีต่อมาแล้วปีหกหก น็อตหน้าเดิมนะครับ น็อตหน้าเดิมขวาเดิม ซ้ายเดิม ดูห้องเครื่องช้าๆชัดๆไป อือหือ สุดในรุ่น สุดจริงๆ มีอะไรสุดกว่านี้ไหม ไม่มี เพราะนี่คือที่สุดของที่สุดแล้ว สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท กับโปรโมชั่น ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ออกรถศูนย์บาท ตังไม่ต้อง รับประกันไม่มีชนหนัก ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำ รถยนต์สูญหาย โอนเล่มไม่ได้ ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวน ส่งฟรีทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย ซื้อสดไม่เก็บแวต รถบ้านผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาท รายได้เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไป add ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้ให้แล้วทักมา สลิปคาร์บอน add ไลน์มา สลิปอีเมล add ไลน์มา ผ่อนบ้านอยู่ add ไลน์มา ภาระเยอะ add ไลน์มา ทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริง และไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์แล้วทักมา ส่งฟรีทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย ซื้อสดไม่เก็บแวต สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฉลองโปรเปิดร้านใหม่ศรีนครินทร์ห้าสิบหก ฉลองโปรเปิดร้านใหม่ศรีนครินทร์ห้าสิบหก warranty เครื่องเกียร์สองปี สองหมื่น โล ซ่อมฟรี หนึ่งร้อยแปดสิบ รายการ warranty เครื่องเกียร์สองปี สองหมื่น โล ซ่อมฟรี หนึ่งร้อยแปดสิบ รายการ เมาไปได้เลยนะ สามแสนสามหมื่นเก้าพันบาท ไป test drive รถกันไหมใครจองจองที่ร้าน หนึ่งพัน บาทนอกสถานที่ สองพัน บาทนะครับซื้อสดจอง สองหมื่น บาทอันนี้แต่งแม็กแต่งท่อมานะแต่งแม็กแต่งท่อมาเสียงท่อดังดังนิดนึงแต่ว่าถ้าไม่ชอบท่อเอาออกให้ได้ ไม่ชอบเสียงท่อเอาออกให้ได้นะครับอ่ะไป เข้ารถกันไหม นะครับไม่เจ็ดหมื่นกิโลเมตรถ่ายเลขไมล์ก่อน ไม่เจ็ดหมื่นกิโลเมตร เห็นไหมไม่เจ็ดหมื่นไม่น้อย นะครับแล้วก็วิทยุวิทยุนะครับก็ใช้ได้หมดทุกอย่างนะนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ปิดบัตรเสียงก่อน นะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี นะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ใช้ได้หมดนะครับ หกเจ็ด ช่องนะครับตัวนี้ก็ลูกค้าได้แต่งเขาเรียกว่านะหัวเกียร์หัวเกียร์มาแต่พวงมาลัยเดิมนะแต่งหัวเกียร์มาถ้าไม่ชอบก็เอาออกไปนะเดี๋ยวเอาใส่อันเดิมให้ถ้าท่อดังก็เปลี่ยนท่อก็จบคันนี้เดิมๆเลยกลายเป็นรถเดิมแล้วมีแค่แม็กอย่างเดียว คันนี้สามสามแสนสามหมื่นเก้าพันบาทไม่เจ็ดหมื่นโลสีบอลเงินให้โชคให้ลาภเงินทองไหลมาเทมา ดู นี่ไป test drive ดู โอ้โหขับขึ้น เสียงท่ออย่างหวานถ้าเกิดใครชอบเสียงท่อหวานๆก็เอาได้ได้ทั้งแม็กได้ทั้งท่อแต่ถ้าเกิดไม่ชอบ เอาท่อออกให้ได้นะครับแค่ตัดปลายท่อก็เสียงก็เสียงก็เป็นปกติอันนี้แล้วแต่ลูกค้านะครับถ้าลูกค้าท่านใดชอบไม่ชอบก็แจ้งผมมานะมาเอาได้เลย หาผ่อนห้าพันกว่าบาท ไปไหนพี่แท็กซี่จอดข้างทางเลย ทุกอาชีพนะครับออกได้นะครับขอแค่ให้รายได้เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท โอ้โห หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ สุดสุดสุดจริงๆ ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับใครหาวีออสอยู่อุ้ย ผ่อน ห้าพัน นะจ๊ะ โอ้โหดูดิ เหยียบขึ้นเบรกสบายนะครับเหยียบขึ้นเหยียบก็ขึ้นเบรกก็สบาย นะ ถ้าใครชอบเสียงท่อแบบนี้ก็มารับไปอยู่ด้วยแต่ถ้าไม่ชอบก็เดี๋ยวผมเอาออกให้ นะครับทำได้หมดนะทำได้หมดเลยนะร้านผมก็ตั้งอยู่ที่ศรีนครินทร์ห้าสิบหกนะครับนี่ที่เดิม สี่แยกศรีอุดม บี ที เอส ศรีอุดมมาเอาได้เลย ขอหน่อยครับพี่ตู้ทึบ นี่ครับศรีนครินทร์ห้าสิบหก เจอถึงอุ้ย เกือบแล้ว มอไซค์นี่มองมองยากนะถ้าเกิดเราเวลาเลี้ยวเข้าซ้ายต้องมองมอไซค์ให้ดีถ้าเกิดพลาดนี่ก็โอ้โหงานเข้า งานชุกเลย โอ้โห ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาว มาเอาได้เลยนะจ๊ะ สามแสนสามหมื่นเก้าพันบาท นะครับสามแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวนะครับออกรถศูนย์บาทตังไม่ต้องรับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยซื้อสดไม่เก็บแวตปีสิบสี่ภาษีต่อมาแล้วไม่เจ็ดหมื่นโลเดิมทั้งคันนะครับใครเอาจองที่ร้าน หนึ่งพัน บาทนอกสถานที่ สองพัน บาทซื้อสดจอง สองหมื่น บาทหรือเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผม ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 สำหรับวันนี้ผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ